เคยคิดไหมว่าทำไมเราต้องทำงาน เพื่อเงิน เพื่อความฝัน หรือเพื่อแค่เอาตัวรอด แล้วถ้าบอกว่างานที่ดีไม่ใช่แค่ได้เงิน แต่คืองานที่ทำให้เรารู้สึกมีคุณค่าและโลกเติบโตไปพร้อมกับเรา วันนี้เราจะพามารู้จัก SDG 8 งานที่ดีและเศรษฐกิจเติบโต ซึ่งไม่ได้พูดถึงแค่เศรษฐกิจตัวเลขสวยๆ แต่หมายถึงงานที่ไม่ทำให้เราหมดไฟมีรายได้พอเลี้ยงตัวเองมีเวลาพักมีโอกาสพัฒนาและไม่โดนกดขี่ ลองจินตนาการโลกที่ทุกคนมีงานดีทำค่าจ้างเป็นธรรมไม่มีแรงงานเด็กไม่มีระบบทัศยุคใหม่และธุรกิจโตได้โดยไม่เหยียบใครขึ้นไปฟังดูดีใช่ ไหม และไม่ต้องรอใครมาเปลี่ยนเพราะ Gen Z อย่างเรานี่แหละที่ลุกขึ้นสร้างแรงกระเพื่อมได้เริ่มง่ายๆ จากการเลือกทำงานกับองค์กรที่เห็นค่าคนสนับสนุนธุรกิจที่มีจริยธรรม และกล้าที่จะเรียกร้องชีวิตการทำงานที่ยุติธรรม ถ้าเราต้องใช้เวลาถึง1ใน3ของชีวิตไปกับการทำงาน ก็ขอให้มันเป็นงานที่ทำให้หัวใจเต้นแรง ไม่ใช่แค่งานที่ทำให้เงินพอใช้เดือนชนเดือน SDG 8 งานที่ดีชีวิตก็ปัง Gen Z เพื่อความยั่งยืน